เลยอันนี้แป้นฝาเฮือน ยังครบหมดเลย พระเจ้าสิมาอาศัยอยู่ ชั่วคราวเนาะอยู่แต่ว่า ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อันนี้น่าจะเป็นน้ำสร้างเก่านะท่านผู้ชม โอ้เลิกเลย ถือว่าเฮือนนี้มีแต่หลังใหญ่ๆเลย อันนี้เพิ่นน่าสิม้างเอาฝาเอาแป้นออกไปหมดเลยเนาะ เหลือแต่สังกะสีกับบาน นี่น่าจะเป็นห้องน้ำเนาะท่านผู้ชมเนาะ น่าจะเป็นห้องน้ำ อ่าสบายดีท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ค่อยสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งบ้านร้างอีกบ้านหนึ่งเนาะ ถือว่า เป็นบ้านร้างที่อยู่ติดกับ แคมแม่น้ำหินบูนอีกเช่นกันเนาะ อันนี้เป็นเฮือน เป็นเล้าข้าวนะท่านผู้ชมตัวนี้ ถือว่าอันนี้ก็เป็นบ้านใหญ่อีกบ้านหนึ่งเลยแหละ เล้าข้าวเพิ่น ถือว่าเล้าข้าวนี่ก็ยังใหม่อยู่เลย ต้นไม้ต้นหญ้าเนาะ ที่ข้อยก็สิมาเลาะเบิ่งเนาะมาคนเดียวนะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำสร้างเก่านะท่านผู้ชม โอ้เลิกเลย ถือว่าเฮือนนี้มีแต่หลังใหญ่ๆเลย อันนี้เพิ่นน่าสิม้างเอาฝาเอาแป้นออกไปหมดเลยเนาะ เหลือแต่สังกะสีกับบาน ป้ายเฮือนก็ยังมีอยู่เลย บ้านทงล้นเนาะ ศูนย์ห้าศูนย์ห้าแปด <laughs> เฮือนเลขที่เพิ่น ถือว่าเสาไอ้หยังก็ยังคักหมดเลยเนาะเพิ่นเนาะ แต่ย่านอยู่เลย มาคนเดียวเนาะ กับบ้านร้างถือว่าว้าเหวอยู่เป็นตาย้าน เงียบเหงา ต้นพร้าวก็มีแต่ต้นใหญ่ๆเลย อยู่พู้นเนาะ มาเบื้องหลังนี้ อันนี้น่าจะเป็นเฮือนครัวหรือเล้าข้าวประมาณนี้เลยเนาะ มันเป็นเฮือนหลังใหญ่เลย พระเจ้าย้ายออกเนาะเพราะว่าพระเจ้าสร้าง มาสร้างเขื่อนใส่แหละน้ำท่วม น้ำท่วมเลยพากันย้ายออกไปอยู่บ้านจัดสรรหมดเนาะท่านผู้ชม เซฟห้องน้ำ นี่ก็เป็นเสาเฮือนเนาะที่พระเจ้าม้างออกไปแล้ว ถือว่าเหลือแต่เสาก็มีเนาะ อันนั้นก็เป็นเล้าข้าวยังยังดีอยู่เลยเนาะเล้าข้าว มีแต่อันยังดีเลย น่าจะเฮ็ดหากันแล้วเลยได้ย้ายออกประมาณนี้ ต้นไม้ต้นมะขามนี้โอ้สุดยอดเลยมีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ เล้าข้าวเพิ่น น่าจะเป็นบ่อนเก็บเฟืองอะท่านผู้ชม เจ้าสิเก็บเฟืองไว้อยู่นี่ นี่ก็เป็นเสา เสาเก่าเนาะ เลาะไปแล้ว นี่เป็นแหล่งควาย คอกงัวคอกควายเพิ่น หลังนี้นี่ยังสมบูรณ์ที่สุดเลยนะท่านผู้ชม ถือว่ายัง ยังครบทุกอย่างเลยอันนี้แป้นฝาเฮือน ยังครบหมดเลย พระเจ้าสิมาอาศัยอยู่ ชั่วคราวเนาะอยู่แต่ว่า ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนา โอ้ หลังนี้ถือว่า ยังดีเลย ข้างหน้ามางออกไปแล้ว นี่สิเป็นบ่อนเก็บ ขี้งัวขี้ควายเพิ่น อันนี้ม้างหลังออกไปเลยนะ โอ้ถือว่าแบบ ว้าเหวเลย <laughs> บ่กล้าเข้าใกล้ดอกยาย เดี๋ยวสิย่างเลาะเบิ่งให้มันทั่วนะ โอ้เสียวเว้ย มีแต่ต้นพร้าวสูงๆ ถือว่าใหญ่นะ ผมเย็นเลย แถวนี้ก็สิเป็นเสาเก้าเฮือนเนาะหลังนั้นก็เป็นเฮือน เฮือนมาเลย นี่ก็สิเป็นห้องน้ำ นี่ก็สิเป็นเสาเก้าเฮือนเขาเจ้า นั่นเป็นน้ำน้ำหินปูนนะท่านผู้ชม นี่เป็น อันเฮือนเก่าเขาเจ้าแล้วนะ เหลือแต่พื้นมัน เหลือแต่พื้นมันม้างมันละ น่าจะเป็นห้องเฮียนหรืออย่างสักอย่างนี่แหละอันนี้เนาะ เพราะว่ามันมีลักทุ่ง น่าจะแม่นห้องเฮียนหรือห้องหมอหรืออย่างสักอย่าง ต้นเผา ใหญ่เลย นี่ก็เหลือแต่เสาเนาะ ถือว่าเขาเจ้าน่าจะม้างออกไปเมื่อไหร่ไหม โอ้ว้าวอีแท้วะ บอนเก็บเฟืองมาเลยเดี๋ยว ถือว่าอาศัยอยู่แต่ ยามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใช้เป็นเถียงนาเฮ็ดแทนเถียงนาเลย เจ้าก็มาพักผ่อนอยู่นี่ นี่เหลือแต่เราเข้า ตะกี้นี่นี่คือสิมีเฮือนหลายหลังเลยเลยแถวนี้นะ ว่าสังเกตเบื้องต้นไม้นี้หลายขนาดเลย เราเข้า โอ้เหลือแต่เสา อ่า นี่ก็คือภาพบรรยากาศอยู่ที่ บ้านหางเนาะ ชื่อว่าบ้านทงล้นเนาะท่านผู้ชม ก็ สาเหตุที่เขาเจ้าย้ายออกก็น้ำท่วม บวกกับมีการสร้างเขื่อน ทับแน่เฮ็ดให้น้ำท่วมตลอด เจ้าก็เลยย้ายออกไปอยู่บ้านจัดสรรเนาะ ถือว่าก็ดีอยู่ โอ้ เป็นวิวมันเลย สวยงาม บางหลังเขาเจ้าก็ยังจ้งไว้บางหลังเขาเจ้าก็ม้างออกหมดเลย บรรยากาศอยู่ที่บ้านฮ้าง ถ้าบ่ฮ้างนี่ถือว่าเป็นบ้านใหญ่เลยเนาะท่านผู้ชม ใหญ่ไปเลยถือว่ากว้างเติบ ต้นไม้ใบหญ้า ยังอยู่ครบเลย ทางขึ้น อันนี้น่าจะเป็นข้อหมูเอ้ยห้างเกลือหมูเนาะ เป็นห้างเกลือหมู ถือว่าหลังคานี่ก็ยังใช้ประโยชน์ได้อยู่เนาะ หางมาเลยตอน นี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะท่านผู้ชมเนาะ น่าจะเป็นห้องน้ำ อูเก่า ไหแตกแหละ ถือว่าใหญ่เติบเนาะ <laughs> อันนี้ทั้งเทิงนี้เพิ่นสิม้างเอาไปเบิดแหละ เหลือแต่อันก่อนี้เนาะ อ่านี่คือ บรรยากาศอยู่ที่บ้านร้างเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่ามาฮอดนี้ก็สิได้จบลงส่ำนี้แหละ ก็ขอบใจท่านผู้ชมเนาะที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเนาะขอบใจหลายๆ